Honda HRV หนึ่งจุดแปด RS ปี สองพันสิบเก้า ใครที่หาอยู่นะ จะไปเที่ยวสงกรานต์นะ รับรองคันนี้นะ ตัว RS ตัวท็อปเนี่ยนะคะ เอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆเลยชุดแต่งก็มีให้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แหม่ม สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ มีรถ crossover มาแนะนำนะคะ Honda HRV หนึ่งจุดแปด RS ปี สองพันสิบเก้า รถตัวท็อปสุดในรุ่นของเขานะคะ มาดูกันนะสีขาวด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟ daylight นะคะอ่ะมาดูกันนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็จะเป็น แอล อี ดี ให้ความสว่างไสวนะคะ ตัวด้านหน้ากระจังด้านหน้าของเขานะ มีโลโก้ Honda นะคะให้นะคะ เป็นตัวโครเมียมนะคะ สภาพดีๆนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นรังผึ้งนะคะะมาดูด้านข้างกันนะคะ มาดูล้อแม็กแต่งมานะคะล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ที่สำคัญยางมิชลินปี ยี่สิบ ยี่สิบสี่ นะคะ ยางยังใหม่กริบเลย ดอกยางใหม่กริบเลยนะอ่ะมาดูกันนะคะ ตัวไฟเลี้ยวกรอบไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นสีดำตัดกับสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีตัวตัวพับไฟฟ้านะมีมีไฟ แอล อี ดี นะคะ พี่ชอบมากเลย เป็นติดฟิล์มสีดำมานะ อันนี้ฟิล์มสภาพดีๆนะ ตัดกับสีขาว แล้วก็ตัวนะคะ ตัวกระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้านะคะ แล้วมาดูภายในนะคะ ภายในของเขานะคะ ภายในคอนโซลสภาพดีสุดๆเลย อ่ะเลขไมล์นะคะ เพียงแสนกว่าๆนะ เลขไมล์อ่ะ อ่า เลขไมล์เพียงแสนกว่าๆแล้วที่สำคัญนะ ตัวนี้มันตัวใหม่นะ ก็จะมีตัวติ้งนึงอ่า มีไฟ เอ่อ มีตัวกล้องด้านข้างนะคะ ติดกระจกด้านข้างนะคะ ข้างซ้ายให้เรานะคะ ฟังเพลงได้อะไรได้นะคะ แล้วก็ตัวนะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ แอร์ออโต้นะคะ สองฝั่งนะ เลือกได้นะคะ และที่สำคัญนะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวพวงมาลัย multifunction มี cruise control นะคะ เบาะหนังสภาพดีจากโรงงานเลยทีเดียวนะคะ ตัวเบาะหนัง ตัวเบาะนี่ไฟฟ้านะคะ ปรับเลื่อนไฟฟ้าได้นะคะ ใครที่มองหารถสีขาวอยู่คันนี้นะคะ สวยหรูดูดีเลยทีเดียวนะคะอ่ะตัวนี้ใครบอกว่าไม่กว้าง ภายในค่อนข้างกว้างนั่งสบายนะห้าคนไปอย่างสบายๆเลยก็มีตัวซันรูฟให้ด้วยนะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปตัวซันรูฟนะคะ ยางก็ใหม่ปียี่สิบสี่ใครที่หาอยู่นะ จะไปเที่ยวสงกรานต์นะ รับรองคันนี้นะ ตัว RS ตัวท็อปเนี่ยนะคะ เอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆเลยชุดแต่งก็มีให้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดนะด้านหลังอะ่ะ มาดูด้านในกันบ้าง ความกว้างของเขานะ ใส่ถุงกอล์ฟได้นะ ใครบอกว่าไม่กว้างกว้างมากๆเลยพับไปอีกนะเพราะสามารถพับได้นะคะ ด้านในกว้างขวางเลยทีเดียวใครที่มองหาอยู่อยากจัดไฟแนนซ์ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยสามารถจัดได้นะตัว HRV นะคะ ตัวท็อปปี สิบเก้า นะคะ ราคาดีเลยทีเดียวนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเยอะมากๆเลยนะ เหลือเพียง ห้า แสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะ แล้วยังที่สำคัญคุณมีเครดิตดี คุณก็ยังได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ โทรมาหาพี่แหม่ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าใครถือบัตรเครดิตอยู่นะคะ อยากได้รถเอาไปใช้เลยกลับบ้านได้เลย ขอผ่านแอปธนาคารได้นะ เดี๋ยวพี่แหม่มแนะนำให้นะ ดอกเบี้ยพิเศษก็ได้ด้วยนะ คันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รับรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะ โทรหาพี่แหม่มได้ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ รับเบอร์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ปรึกษาเรื่องรถโทรหาพี่แหม่มได้นะจ๊ะ